อ่าครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับโจทย์ในข้อสอบ PAT หนึ่งนะครับ ซึ่งโจทย์บอกว่าถ้า x y z เป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับระบบสมการดังโจทย์นะครับ แล้ว x y z มีค่าเท่าใด เรามาเริ่มกันเลยครับ เราจะสังเกตได้ว่าจากสมการแรกนะครับ มันเป็นฐานสอง ตรงนี้คือฐานสี่ ซึ่งก็คือสองกำลังสอง และตรงนี้เป็นฐานสี่ ก็คือสองกำลังสองครับ และด้านล่างก็จะเป็นฐานสาม ตรงนี้คือสามกำลังสอง สามกำลังสองครับ แล้วก็สมการล่างสุดนะครับ จะเป็นสี่ สี่กำลังสอง สี่กำลังสองครับ เราจะใช้สมบัติ ตรงนี้มาแก้โจทย์ยังไงมาดูกันครับ จากสมการแรกนะครับ คือ log x ฐานสองบวกด้วย log y ฐานสองกำลังสองนะครับ บวกด้วย log z ฐานสองกำลังสองจะเท่ากับสอง ทีนี้จะได้เป็นว่า log log x ฐานสองบวก log y กำลังเศษหนึ่งส่วนสองฐานสองเป็นสมบัติของ log นะครับ แล้วก็ log z กำลังเศษหนึ่งส่วนสองฐานสองจะเท่ากับสองครับ ครับ เมื่อตอนนี้ฐานเป็นฐานตัวเดียวกันแล้ว แล้วก็อยู่ในรูปการบวกนะครับ เราก็สามารถนำมาคูณกันได้ครับ จะเป็น log ฐานสองของ x คูณด้วย y กำลังเศษหนึ่งส่วนสอง z กำลังเศษหนึ่งส่วนสองจะมีค่าเท่ากับสองครับ และทีนี้เราทำการทำให้ล็อกหายไปนะครับ โดยเอาสองไปเป็นเลขฐาน แล้วก็ให้สองตัวนี้เป็นเลขชี้กำลังนะครับ ก็จะเป็น x กำลัง x คูณด้วย y กำลังเศษหนึ่งส่วนสองซึ่งเราจะให้ y กำลังเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยเป็น square root y นะครับ จะได้ดูง่ายขึ้น ก็จะเท่ากับสองกำลังสองซึ่งเท่ากับสี่ครับ เท่ากับสี่เราให้สมการนี้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ อ่าทีนี้จากโจทย์เรามาดูบรรทัดที่สองกันเลยครับ บรรทัดนี้ครับ จะได้ว่า log y ฐานสามบวกด้วย log z ฐานสามกำลังสองบวก log x ฐานสามกำลังสองจะมีค่าเท่ากับสองครับ ทีนี้เราใช้ขั้นตอนเดิมเลยนะครับ ก็จะเป็น log y ฐานสามบวก log z กำลังเศษหนึ่งส่วนสองฐานสามบวก log x กำลังเศษหนึ่งส่วนสองฐานสาม ถ้าใครงงสมบัติในตรงนี้สามารถกลับไปดูสมบัติของลอการิทึมได้นะครับ ทีนี้ก็จะได้เป็น log ฐานสามของ y คูณด้วย z กำลังเศษหนึ่งส่วนสอง x กำลังเศษหนึ่งส่วนสองมีค่าเท่ากับสองครับ ทีนี้กำจัด log ออกไป ก็เป็น y คูณ square root z square root x ครับ มีค่าเท่ากับสามกำลังสอง นั่นก็คือเก้า ให้สมการนี้เป็นสมการที่สองนะครับ และจากสมการอันสุดท้ายนะครับ เราจะได้เป็น log z ฐานสี่บวกด้วย log x ฐานสี่กำลังสองบวก log y ฐานสี่กำลังสองมีค่าเท่ากับสอง ทีนี้ก็จะได้ว่า log z ฐานสี่บวก log x กำลังเศษหนึ่งส่วนสองฐานสี่บวก log y กำลังเศษหนึ่งส่วนสองฐานสี่จะมีค่าเท่ากับสอง จะได้เป็น log ฐานสี่ของ z คูณด้วย x กำลังเศษหนึ่งส่วนสอง y กำลังเศษหนึ่งส่วนสองจะมีค่าเท่ากับสองครับ จากนั้นกำจัด log เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น z คูณ square root x square root y จะเท่ากับสี่กำลังสองนั่นก็คือสิบหก ให้เป็นสมการที่สามนะครับ อันนี้เราจะนำสมการมาเขียนใหม่นะครับ จะได้ให้ดูง่ายขึ้นเท่ากับสี่ให้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ จะได้และสมการที่สองสมการที่สองและสมการที่สาม ให้สมมุติว่าดูง่ายขึ้นนะครับ ก็จะเป็น สามสมการดังนี้ครับ แล้วทีนี้เราก็จะแก้สมการระบบนี้ ซึ่งมันง่ายกว่าการแก้สมการระบบล็อกแน่นอน โดยผมจะทำการนำสมการที่หนึ่งคูณกับสมการที่สองนะครับ จะได้เป็น x คูณ square root y คูณ square root z จะคูณด้วย y คูณ square root z คูณ square root z คูณ square root x ครับ ก็จะเท่ากับ สี่คูณเก้า ซึ่งการคูณสลับที่ได้นะครับ เราจะเอาตัวเดียวกันมาคูณกันครับ อย่างเช่น x คูณด้วย square root x square root y คูณด้วย y และ square root z คูณ square root z ครับ ก็จะได้เป็น x คูณ square root x คูณด้วย y square root y และคูณด้วย z ครับ จะเท่ากับ สามสิบหก ซึ่งผมจะให้สมการนี้เป็นสมการที่สี่นะครับ จากนั้นจะนำสมการที่สี่นำไปคูณกับสมการที่สามครับ ก็จะได้เป็น ตัวเดิมครับ ทีนี้คูณด้วย z คูณ square root x คูณ square root y ครับ ซึ่งข้างหลังก็จะเท่ากับ สามสิบหก คูณด้วย สิบหก ครับ เราจะจับคู่ตัวมันเองเหมือนกันนะครับ x square root x ไปคูณกับ square root x จะเป็น x กำลังสองครับ y square root y ไปคูณกับ square root y ก็จะเป็น y กำลังสอง และนำ z ไปคูณกับ z ครับ ก็จะกลายเป็น z กำลังสอง จะเท่ากับ สามสิบหก คูณด้วย สิบหก ครับ ซึ่งข้อนี้โจทย์ต้องการหา x คูณ y คูณ z มีค่าเท่าไหร่ เราก็จะถอดรากที่สองทั้งสองข้างนะครับ ก็จะเป็น x y z จะเท่ากับรากที่สองของ สามสิบหก คูณด้วย สิบหก ก็จะได้ว่า x y z จะเท่ากับ หก คูณ สี่ ดังนั้น x y z จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ ครับ ทีนี้เราก็ไปตอบกันครับ ยี่สิบสี่ จะตรงกับช้อยงองูครับ ขอบคุณครับ